สบายดีสบายดีทั้งผู้สมวมาทุกทานเด้อราก็ลูก,กค้ามาทุกทานขอบใจทั้งผู้ได้ชีวาได้เห็นวิดีโอตอนนี้เนาะทันเห็นแมนโชคดีสุดละถ้าผู้ได้กำลังตามห้ารถอยู่ฮนะน่ะเพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆเนาะไมค้าจะมาจัดโปรโมไอราคาที่ทึ่ที่สุดเลยตอนหับสรงการเนาะตอนหับสรงการปีใหม่หลาวเฮานี่แหละผู้ใดมาจำมาจองด่วนะั่นน่ะเป็นได้ราคาพิเศษเลยแล้วาพร้อมข่องแคม อีกลายอย่างเนาะลายยางเลยแหละคลุ้งแทมนะถ้าอยากมู้รายละเอียดยังต่างๆกะถักห้าโทรห้าได้เลยเนาะทีเบอร์เก้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งไม่ได้ชิพามาเบิรงรถเข้าๆเนาะอ่าว่างๆก็เลยจะมาทายเข้าๆให้เบิรงเดอรถก็จะมีลายเลยแหละเดี๋ยวจะเห็นเป็นวิดีโอต่อๆกันเนาะถ้าผูใ้ใดเบิรงคลิปนี้แล้วอยากเบิรงวิดีโอต่อไปกะกดเบิรงได้เลยเดี๋ยวแมค้าก็จะลงให้เนาะสิแหละแมค้าว่างปุ๊บแมค้าก็จะจมาทายอัปเดตให้ ลูกค้าทุกท่านในเบิง่งเนาะว่าตอนนี้รถเข้ารถออกเราได้แล้วสิสเนาะกาถือว่ากมัดจับไล่ขันอยู่รถที่ว่าทึกจจำตอนนี้นะมันจำไล่ขันอยู่เนาะคนกำลังท่ามือดีมืองามแล้วก็มาเอาออกเนาะอ่าแมค้าร็จะถ่าทยรีวิว่ายเป็นวิดีโอให้ลูกค้าในเบิ่งถ้าผู้ใดมักขันได้ก็มีแต่แคปหน้าจอแคปหน้าจอมาเลยแคปแลวกกระถาแมค้าได้เลยทางอ่าเมสเซนเจอร์นี่ก็ได้เนาะทางเมสเซนเจอร์ เพจค่ายรถฮานด็อกคี่เนาะหรือว่าอันผู้ได้บันทึกใน YouTube กัก็ได้กัแคปหน้าจอมาทักมาห้าได้อามอริกาเวาเนาะบริเวาไล่เมือบริเวาดุนเติบเนาะเพราะว่าแมคคาก็เป็นยุ่งยุ่งแดนซะแคปหน้าจอมา,ท,มาทักมาที่เพจก็ได้ค่ะจะมีพนักงานคอยตอบเซตเนะาะจะมีพนักงานแอดมินดูแลเพจแล้วก็ทักมาทางวอตแอบแม่แมคคาจะดูแลเองเนะาะเบอร์เก้าจุดเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ทางแอปทางโทรและไส้ดวนเลยถ้าผูดด้ใดต้องการลงเวียดดวนการสดพรอนทรงต่างแข้ง,งต่างๆซอบทามหรือหายละเอียดกระทำเข้ามาได้เลยเด้ออ่ามาเบิ่งรีโวโซนนี้ก็จะเป็นรีโวมาเลยเนาะรีโวซีขาวตัวนี้ตัวนี้เป็นซีประตูตัวสูงเด้ออ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นรีโวสมาร์ทแคปซีดำ ขายจังซีไปเรื่อยเลยถ้าคลิปนี้เนาะถ้ามันสั้นลูกค้าสามารถเบิ้งคลิป่ตไปได้เลยเพราะว่าเมื่อนี้แม่ค้าก็จะชายแบบอย่างซีไปเนาะเอาลงเธอคลิปเุอะคลิปฮารเขาจะมีอยู่เวียงกับอยู่ปักเซ่เดือลูกค้าแต่ปัจจุบันนี้แม่ค้าทายอยู่สาขาปักเซ่เอาลูกค้าเนะอไพชิมาเบิ้งรถมาแม่สซีกะติดตพอพันห้าแม่ค้าได้เลยเพียงแต่โบกเนาะเขาจะไปเบิ้งรถน้ำเจ้าเดออย่างซีแม่ค้าก็เตรียมโตเตรียมรถรอท่าลูกค้าเลยโปรโมชั่นดีๆ ทรงทุกแข้งนะกทรงทุกแข้งโอ้ตัวนี้เท่ลายมาไม่ได้หนิตัวนี้เนาะลูค้าก็ย่างห้ากระเทนรถอ้อรถเข้าลาไร่จืดรถได้เป็นรถได้ซั่มซื้อไหวค่ายไหวนะลูกค้าเนาะเอาค่ายทึกโปรโม,มชั่นดีๆรถดีดีโบต่ำโบปีนมุยบันห้าย่างเอกสารครั่นบลอยเด้อรถแต่ล,ตละคันเดอ้อตัวนี้สีประตูตัว่องสีดำตัวนี้เป็นสมาร์ทแคป ขีข่าวตัวสุ้งหมดเลยเด้อส่วนนี่นะตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทแคปซีข่าวอู้วเออตัวนี้ลูกค้ามาจำแล้วเนาะตัวนี้เนาะแม่ค้าก็บจื่อวจำตัวได้เลยอย่างตัวได้แดดาะวาส่วนนี้ได้ค่ารถดีแหงขาเป็นออกรถดท,ทุกมือทุกมือทุกมือเลยถ้าไม่ได้มือดีเนี่ยก็ออ๊กลาคันเลยนี่อันนี้เป็นสภาพเดิมๆที่ว่าเราได้มาเนาะคือลูกค้ามาเอานี่นี่อันได้บูดีบงอ่งอย่างซีนีน้มันกับอได้เลย เซ็กให้ดีๆงามเมื่อขัดออกงามๆให้ลูกค้าเนาะก่อนจะไปเวียกไม่ค้ากระไดมีเวียกแดกก็เลยว่าโอเคให้หนาหานมือนี้คือแบบว่าว่างๆลูกค้าประธานมาเถื่อก็เลยว่าจะมาทายของ้าวลูกค้าได้เบิ่งเลยสีประตูอันนี้เนาะจะจะลงวิดีโอไปเรื่อยๆเนาะราคาอะไรตา่างๆ้วก็หูยังต่างๆโอ้อันนี้ราคาบริลลาร์งบริอย,อยังดี บักง,งามบักมเรื่มตะล่างขัดไม้ในแห้งงามกว่านี่สภาพนี้เวลาลูกค้าเอาแล้วไม่คลาสสิกให้นะปั่นมือนึงคุณแหละลูกค้าความไม้ความงามนะโอเคเบิ่งคลิปต่อไปเด้อไม่คาจะถ่ายอีกเนาะเป็นคลิปโตโตไปเลยจะมีรายรายคลิปเดยแหละมื้อนี้ที่จะอัพลงฮะนะเนาะอ่าอย่าลืมเด้อไฟชนใจรถมือสองคุณภาพดีสภาพใหม่ๆปั่นมือนึ่งผู้แหละรถปีสูงเนาะการใช้งานน้อย รโบต่มโบปีนอีกสั้นครบร้อยทรงทุกแข้งเซอ้อมันเซอ้อใจได้เลยเนาะพอาะค่ายมาหลายปีแล้วลูกค้าเ่าถ้าเป็นห่วงเนาะโอเคอ่ะพบกันคลิปต่อไปเดอ้อผู้สนใจติดต่อมาได้ทีเบอร์97751151ย้ำ9 7 7า1 1็5 1ติดต่อมาได้เดอ้อ